มีฟอง มีฟองอากาศนะคะ สวยๆ แล้วก็วิธีทำก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ แต่ก่อนจะไปชมวิธีทำอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อ๋ออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ
แม่บ้านตุรกีสวัสดีค่ะ
ขั้นแรกนะคะ เปิ้ลใส่น้ำเปล่านะคะ ลงในอ่างผสมค่ะ น้ำเปิ้ลใช้อุณหภูมิห้องนะคะ จากนั้นนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือค่ะ คนให้น้ำตาลทรายและเกลือละลายดีนะคะ เมื่อเกลือและน้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะคะ เปิ้ลใส่ยีสต์ค่ะ คนให้ยีสต์กระจายตัวค่ะ จากนั้นนะคะ แป้งทำขนมปังค่ะ สูตรนี้แป้งแฉะนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้นวดแป้งนะคะ ค่อยๆคนค่ะ ให้หมดผงแป้ง ใช้มือได้นะคะ ใช้ไม้พายก็ได้นะ สูตรนี้แฉะค่ะ บอกเลย เดี๋ยวเราผสมแค่หมดผงแป้ง เมื่อหมดผงแป้งดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะใส่น้ำมันมะกอกนะคะ ใครจะใช้น้ำมันมะกอกยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ใช้แบบ เอ่อ virgin หรือ extra virgin ก็ได้นะคะ แต่ควรจะเป็นน้ำมันมะกอกเพราะว่าเขาจะให้กลิ่นและรสที่ดีกว่านะคะ ใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ คนค่ะ แค่พอเข้ากัน แค่นี้เอง พอแล้ว ง่ายใช่ไหมคะ โอเค เดี๋ยวเราลวกแป้งแล้วเราจะพักแป้งเลยนะคะ แค่นี้เอง ฟอคเคเซียง่ายมากๆนะคะ ไม่ต้องผสมเยอะ ไม่ต้องให้ขึ้นฟิล์มหรืออะไร รวบแป้งนะคะ ทั้งหมดให้เป็นก้อนตรงกลาง จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดฝานะคะ พักแป้งนะคะ สามสิบ นาทีค่ะ พัก สามสิบ นาทีนะคะ พักแป้งค่ะ เวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมายืดพับกันนะคะ น่าจะเห็นว่าแป้งก็ยังไม่เนียนไม่อะไร อ่า เปิ้ลใช้น้ำมันมะกอกนะคะ เล็กน้อย นิดเดียวนะคะ นิดเดียวประมาณ ครึ่งช้อนชา แค่ทามืออะกันติดนะคะ นะ เห็นไหม กลูเตนเข้ามาเอง เราไม่ได้นวดด้วยนะคะ ยืดพับค่ะ เนี่ยยืดแล้วก็พับเปิ้ลทำไปสี่รอบนะคะ ซ้ายขวาบนล่าง โอเค นะคะ เราก็เขี่ย ให้เขา ไอ้นี่ดี นะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดฝานะคะ รอบนี้นะคะ เราจะพักเอาไว้นะคะ หนึ่งชั่วโมงค่ะ ปิดฝานะคะ พักแป้ง หกสิบ นาทีหรือ หนึ่งชั่วโมงค่ะ พักครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดึงยืดพับกันอีกหนึ่งรอบนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ทาน้ำมันที่มือ นะคะ เล็กน้อย ทาน้ำมันที่มือเล็กน้อยนะคะ นะ อ่ะ เปิ้ลดึงยืดพับนะคะ ฮะ รอบนี้แป้งจะไม่ค่อยติดโถแล้วนะคะ ดึงยืดนี่ ยืดมาเลย แล้วพับนะคะ สี่มุมเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาแป้ง ลงไปในใส่ถาดนะคะเลยนะคะ เปิ้ลยกมาข้างๆก่อน ถาดที่เปิ้ลใช้นะคะคือ เก้าคูณสิบเอ็ด นะคะ นะเปิ้ลรองกระดาษ กันติดนะคะ โรยน้ำมันมะกอกค่ะ ให้ทั่วๆ นะคะ เอ่อ focaccia จะใช้น้ำมันเยอะหน่อยนึงนะคะ อ่ะ เปิ้ลทา น้ำมัน แล้วยกโดนะคะ ที่เราทำเอาไว้มาวาง จากนั้นนะคะ เราจะโรยน้ำมันด้านบนโดด้วยค่ะ นะคะ โรย ให้ทั่วๆนะคะ เปิ้ลดึงอีกรอบหนึ่งนะคะ ดึงยืดพับอีกรอบหนึ่งนะคะ ซ้ายขวา หน้าหลัง นะคะ บนล่าง อ่ะ ให้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เปิ้ลคว่ำโด เอาที่เราด้านที่เราพับอะค่ะลง นะ คว่ำลง จากนั้นจับให้เขาเป็นทรงเล็กน้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะทิ้งเอาไว้ ให้แป้ง ขึ้น ฟูนะคะ เป็นสองเท่าตัวนะคะ รอบนี้ ใครมีฝาปิดฝา ใครมีฟิล์มปิดฟิล์มนะคะ เพิ่งใช้ฟิล์มปิดเอาไว้กันแป้งแห้งนะคะ แป้งค่ะ ตอนนี้นะคะ แป้งก็ขึ้นมาดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากันเลยนะคะ เอาฟิล์มออกก่อนนะ ก่อนอื่นนะคะ เราโรยน้ำมันมะกอกค่ะด้านบน โรยเยอะๆเลยนะคะ อร่อย เอามือค่ะ จิ้มไปเลย เบาๆนะคะ อย่าให้อากาศออกเยอะ นะ focaccia เขาเป็น flat bread นะคะ เขาก็จะแบนๆนะคะ เป็นปกติ นะโอเค จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะแต่งหน้านะคะเปิ้ลจะแต่งหน้าด้วยมะเขือเทศกับ เอ่อเกลือธรรมดานะคะ ใครชอบมะกอกใส่มะกอก ใครชอบโรสแมรี่ก็ใส่ได้เลยนะคะ เดี๋ยว เมื่อแต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ เราโรยเกลือด้านบนนะคะ เปิ้ลใช้เกลือเอ่อเม็ดแบบนี้นะคะโรยด้านบน จากนั้นนะคะเราไปวอร์มเตาอบ สิบห้า นาทีค่ะ เมื่อเตาอบร้อนดีแล้วเราก็นำเข้าอบได้เลยค่ะ อบสุกออกมาแล้วนะคะ สีสวยมากเลย โอเค แล้วเดี๋ยวพอเขาเริ่มเย็นนะคะ แล้วเรามาหั่นดูด้านในกันค่ะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ อ๋อ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ วันนี้เปิ้ลลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ